อยากให้ท่านลองพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน Big Project ครั้งนี้อะครับ
ครับ วันนี้ กระทรวงพาณิชย์และก็ที่รักของเราคือมายอาโปและคุณปอนเนี่ยนะครับ เราได้ร่วมมือกัน เพราะว่าวันนี้เราอยากทำอะไรสิ่งง่าย ๆ แต่ว่ามันแปลกไปจากเดิมนะครับ ไม่ใช่มานั่ง บนเวทีแล้วก็มานั่งแถลงข่าว สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือเกิดขึ้นจากความรักและความร่วมมือกัน ที่อยากเห็นประเทศชาติดี แล้วก็อยากเห็นประชาชนเนี่ยมีโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นการร่วมมือกันครั้งนี้เนี่ยใช้ความเป็นศิลปิน ความสามารถในการสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชน และก็ใช้ศักยภาพของกระทรวงพาณิชย์ที่สามารถไปเก็บเกี่ยว สิ่งของนะครับ แล้วก็ผลิตผลที่เกิดขึ้นจากฝีมือและก็สติปัญญาของพี่น้องประชาชน เอามาร่วมกันและเราจะพยายามทำให้สินค้าไทยไปสู่โลกให้ได้มากขึ้น เพราะว่านั่นคือหนทางที่จะทำให้ประเทศชาติเรามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อแผ่ไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคน และก็ทำให้ชาวไร่ชาวนาและคนตัวเล็ก ๆ ของประเทศ มีหนทางมีโอกาสในการที่จะเดินไปข้างหน้า โครงการนี้เราจัดขึ้นมาโดยความร่วมมือกัน แล้วก็พยายามจะใช้ทุกทรัพยากรของเราที่มีอยู่ ยังไม่ได้ไปใช้ทรัพยากรหลวงเลย แต่เป็นการที่จะเอาความรักความตั้งใจของพวกเราทุกคนมาแชร์ เพื่อจะทำให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้น และก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่พวกเราจะมอบให้กับพี่น้องประชาชน
วางรถแมพไว้ไหมครับว่าเป็นสินค้ากลุ่มไหนยังไงบ้างครับที่จะ
ก็สินค้าเนี่ยในภาพยนตร์ซึ่งทางนี้ได้เขียนบทไว้แล้ว แต่ไปอยู่ทุกที่หรือไปที่ไหนเนี่ยเราก็จะไปดูสินค้าในพื้นที่นั้นจังหวัดนั้น สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยเราจะดึงขึ้นมาสิ่งที่เราพอเห็นได้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ก็จะเอากลับเข้ามาเพื่อจะพัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในหนังเรื่องนี้ก็จะคล้ายๆ กับที่แมนสวงทำแต่ว่ามันจะกว้างขวางกว่านะครับ เพื่อจะใช้ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในทุกที่เนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในฉากนี้โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว แต่สามารถจะเป็นตัวแทนที่จะเผยแพร่สติปัญญาความคิดของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทต่างๆ และก็อยู่ในเมือง เพื่อเผยแพร่ให้โลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยเรามีอะไรดีมากมาย มีสติปัญญาของพี่น้องที่ดี ผ่านการสื่อสารของมืออาชีพ และก็นักแสดงที่มีขวัญใจ มากมาย และขวัญใจเหล่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นพลังในการที่จะเผยแพร่ และก็ทำให้สินค้าไทยอยู่ในเวทีและอยู่ในสายตาของโลก ได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราจะขยับขึ้นไปอีก และเราจะคุยกันต่อ วันนี้ถือว่าเราได้เปิดประตูบานแรก เพื่อจะแสดงตัวของเราต่อพี่น้องประชาชนทุกคนว่า พวกเราทุกคนทั้งศิลปิน ทั้งผู้กำกับทั้งผู้ ผลิตอย่าง BeOnCloud แล้วก็ทั้งกระทรวงพาณิชย์ ผมและท่านรัฐมนตรีช่วย และทุกคนทั้งผู้แทนราษฎร ซึ่งเขาเป็น ambassador ของเรื่องความสมรสเท่าเทียม สิ่งนี้จะวางไปจนถึงการฉายหนังจะเกิดขึ้น ระหว่างนี้เราจะพยายามเข้าร่วมในกิจกรรมอีกหลายอย่างเช่นทายมันนะครับหรือว่าถ้าไปถึงสิ้นปี สิ่งที่พวกเราอยากเห็นจะเกิดขึ้น ก็คือกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะผ่านสภา แล้วนั่นเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าประเทศไทยเรามีเสรีภาพมีความเคารพรัก และก็เคารพในความเป็นมนุษย์ของทุกคน และเราอยากให้ความรักนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยหัวใจของทุกคน ความรักเกิดจากหัวใจสามารถเป็นแบบไหนก็ได้ ในแบบที่คนที่มีความรักเขาอยากจะเป็น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่การร่วมมือครั้งนี้ สามารถสร้างความยอมรับในสังคมให้เราเปิดกว้างที่สุดให้โลกเขารู้ว่าที่นี่มีเสรีภาพในการที่จะเลือกความรักอย่างที่ตัวเองเป็น แล้วที่นี่ก็จะเป็นเวทีในการผลิตสติปัญญาความรู้ความคิดของชาวบ้านไปสู่โลก เราจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ผ่านการแสดงของนักแสดงและก็ภาพยนตร์ที่จะเกิดขึ้น
มีการวางกรอบตัวเลขไหมครับ ตั้งเป้ามูลค่าเท่าไหร่ยังไงบ้าง
ก็นี่จะเป็นเรื่องที่เราจะคิดแล้วก็คุยกันต่อไปนะครับ วันนี้เราเพียงแต่ว่าจะ ประกาศตัวต่อสาธารณะว่าถ้าเราศิลปินแล้วก็คนมีชื่อเสียงนี้กับพลังของเขาที่เป็นแฟนคลับนะครับ แล้วก็พวกเรากระทรวงพาณิชย์ซึ่งมีทุกอย่างอยู่ในตัวเนี่ย เราจะร่วมมือกันและจะทำอะไรได้ยังไง ซึ่งผลตอบรับวันนี้จากเราที่ดูกระจายไปอยู่ทั่วโลกและเวลานี้เทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับ เพราะนั้นก็แสดงว่าคนสนใจและคนเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำในรูปแบบใหม่ที่กระทรวงพาณิชย์พาออกจากวัดปฏิบัติเดิมๆนะครับ แล้วเราก็จะทำให้สิ่งนี้ไปได้ หลังจากนี้เราจะคุยกันใกล้ชิด และเราก็จะร่วมมือกัน การที่จะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่เอาความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เป็นความคิดของคนที่รักและร่วมมือกันที่จะผลักดันประเทศให้เดินไปข้างหน้า
พี่ปอล่ะครับพูดถึงการร่วมงานกับกระทรวงพาณิชย์หน่อยฮะแล้วมีแผนที่จะผลักดันคอนเทนต์เองรวมไปถึงผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในการส่งออก เมื่อรัฐมาสนับสนุนแล้วยังไงต่อบ้างครับ
คือจริงๆผมว่าผมได้ลองพยายามทำมาก่อนนะครับ2 ปีแล้วครับกับ KinnPorsche The Series แล้วก็แมนสวง โปรเจกต์เนี้ยวางไว้มานานแล้วอย่างที่บอก แต่ว่าถ้าลงไปหาเองอ่ะผมไม่รู้ว่าเราจะไปหาจากไหน เนาะแต่วันเนี้ยกระทรวงพาณิชย์มีเครื่องมือเยอะจริงๆ คือผมในฐานะคนที่อ่ะทั้งผมทั้งไมค์เราก็เป็นนักธุรกิจกันมาก่อนทำการค้าขายมาเราเข้าใจดีว่าถ้าเกิดการค้าขายมันดีอ่ะเศรษฐกิจมันก็ดี คราวเนี้ยพอมาที่กระทรวงพาณิชย์เครื่องมือครบเลย คือมีทุกอย่าง มีคนที่สามารถเข้าไป develop แล้วเข้าไปหาแล้วก็มาพัฒนาแล้วเอามาสู่เราในฐานะผู้ผลิต ซีรีส์ที่หลาย ๆ คน ก็ติดตามอยู่ เราสามารถมาใส่ได้อย่างเนียน และทำให้คนได้เห็นนี่ดีกว่าผมเปิดประตู ผมเปิดโอกาสให้คนได้เห็นว่า Product ที่มีคุณภาพที่อยู่ในชุมชนขนาดเล็กเนี่ยมันสามารถไปตลาดที่ใหญ่ขึ้นได้ คือเราไม่สามารถบอกได้หรอกตอนนี้คนจะถามมาว่ามันจะสร้างอะไรได้มากขนาดไหน แต่ผมเชื่อว่ามันจะดีกว่าที่เป็นอยู่อะสมมุติว่าเขาผลิตขายกันธรรมดาออนไลน์ แต่สมมติว่ามันไปสู่ในตลาดที่ mass ได้ หรือไปตลาดต่างประเทศได้ ผมว่าอันนี้มันน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีของสินค้าไทย เพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราลองทำกับสินค้าระดับโลก เราไปร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลก เราก็ทำ performance ให้เขาได้ดี แล้ววันนี้ในเมื่อเราจะผลิตซีรีส์นี้และเป็นซีรีส์ period มันเป็นโอกาสที่ดีมากที่จะ จะสอดแทรกสินค้าชุมชนเหล่านี้เข้าไปครับ
พี่ปอนมีแผนระยะยาวไหมครับ อยากทำอะไรแบบให้กระทรวงช่วย support ต่อนอกจากเรื่องผลิตภัณฑ์หรือว่าการไปส่งออกตามเทศกาลตามนู่นนี่นั่นมีแผนที่อยากจะให้พี่อ้วนช่วยไหมครับ
คือจริงๆผมว่ามันไม่ใช่แค่พี่อ้วนหรอกครับ เป็นทั้งหมดของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็จริงๆคนทุกคนแม้กระทั่งสื่อมวลชนหรือว่าแฟนๆเองเนี่ยทุกคนคือพลังที่จะช่วยกันคือถามว่ามันไม่มีใครหรอกที่จะทำโดยลำพังได้ ต่อให้ภาครัฐทำอย่างเดียวก็ไม่รอด ผมทำอย่างเดียวก็ไม่ใช่ ภาครัฐจะมาทำซีรีส์ก็คงไม่ใช่อีก ในเมื่อเราถนัดอันนี้ ถ้าไม่มีสื่อมวลชนคอยส่งข่าวต่อ ไม่มีแฟนๆที่เหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์คอยประกาศออกไป มันก็ไม่มีใครเข้าใจโครงการนี้ โครงการนี้มีอีกยาวมากครับหนึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศเพื่อเฟ้นหาสินค้าเหล่านั้น มันต้องเป็น hero product ซึ่งต้องผ่านคณะกรรมการมากมาย ซึ่งตรงเนี้ยโอ้โห พี่ๆเขาอยู่กันแบบ คลุกคลีกับสิ่งนี้มาตลอดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจอมือโปรแล้ว แล้วส่วนผมอะผมพร้อมจะทำเราวาง roadmap ไว้หมดแล้วยังไง ทุกคนจะได้เห็นซีรีส์ที่ดีที่มีสินค้าไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลการยัดเยียด หรือ tie-in แบบไม่เนียน เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามการยัดเยียดมันไม่ก่อให้ใครรู้สึกดี แล้วก็เราบังคับให้ใครมาแบบเชื่อเราไม่ได้ แม้กระทั่งการสมรสเท่าเทียม ทำไมวันนี้ก๊อฟมายืนตรงนี้ เพราะว่า ผมเชื่อมาตลอดว่าการที่จะพูดเรื่องความเท่าเทียม เราไม่ต้องไปขยี้เยอะ เราทำเรื่องราวความรักเหล่านี้ให้เป็นเรื่องปกติ และเชื่อว่ามีความหวังเหมือนซีรีส์ที่ชื่อว่าชาย ชายมันคือแสงสว่างสดใสมีของทุกที่ที่มืดอ่ะถ้าเราเชื่อว่ามันมีอ่ะมันก็มีแล้ววันเนี้ยถ้าตามที่เขาบอกแล้วก็ พี่อ้วนได้รับปากไว้ว่าสมรสเท่าเทียมมันจะมาจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคุณมีสิทธิ์รักกันได้ แต่กฎหมายรองรับความรักของคุณต่างหากอันนั้นผมว่าสำคัญครับ
พี่ไมค์พี่อโปบ้างฮะรู้สึกยังไงบ้างน่าจะเป็นโมเดลแรกที่จะได้ช่วย support เรื่องของคอนเทนต์ส่งออกของไทยๆด้วยยังไงบ้างครับ
โปรู้สึกภูมิใจมากนะครับ คือโปเคยหมดหวังไป แล้วเดินทางไปต่างประเทศ จนกระทั่งวันนี้โป มีโอกาสได้กลับมา แล้วก็ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องว่า Shine Shine ที่แปลว่าแสงสว่างความหวังเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆมันมีความหวังอยู่ทุกที่ รวมถึงการที่ความหวังที่ส่งต่อทุกอย่างของชุมชนน่ะไปให้ทั่วโลกได้เห็น แล้ววันนี้มันเป็นไปได้แล้ว แล้วก็บริษัท BeOnCloud กับกระทรวงพาณิชย์คือ ก็พยายามทำให้เป็นรูปธรรมอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยโปก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความเป็นไทยให้กับทั่วโลกเห็นดีใจมาก
พี่ไมค์ล่ะครับ
ของผมจริงๆด้วยความเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเนี่ยผมเห็น product ตั้งแต่คำว่า OTOP ในสมัยก่อนนะครับผมเห็น potential ของ product ต่างๆ หลาย ๆ จังหวัดแล้วผมก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย ผลิตภัณฑ์ของไทยเสน่ห์ของแต่ละท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยมันมีเยอะมาก มันเป็นโอกาสที่ดีเป็นจังหวะที่ดีที่ตัวเราเองมีจุดแข็งเรื่องนึงแล้วก็ทางรัฐบาลกระทรวงพาณิชย์มีจุดแข็งเรื่องนึงแล้วได้มา joint venture กันมาทำอะไรร่วมกันผมว่าเป็นอะไรที่สำหรับผมน่าตื่นเต้น ทุกครั้งที่คิดเรื่องนี้พูดเรื่องนี้ผมจะรู้สึกขนลุก และอยากจะทำอะไรดีๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย จากเด็กเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเราจะเห็นหลาย ๆ โอกาสที่คนต่างจังหวัดอาจจะมีน้อยหน่อยหรือไม่มีเนี่ย แต่เขามี product ที่ดี ถ้าเราช่วยเป็นกระบอกเสียงหนึ่ง ที่จะส่งต่อพวกนี้ไป ทั้งคนไทยด้วยกันแล้วก็ทั้งต่างชาติคงเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับผมครับก็ดีใจมากครับ
ถ้าเราฟังทุกท่านพูดมานะครับ สิ่งที่ รู้สึกและสัมผัสได้ คือทั้งทุกท่านที่กล่าวมามีความฝันและความหวัง และก็พยายามจะส่งความฝันและความหวังนี้ต่อไปถึงผู้คนในประเทศนี้ ผมว่านี่คือเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องการค้าขายอย่างเดียว แต่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งนี้คือสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการพยายามจะรวบรวมความรัก และพยายามที่ จะแสดงความรักของเราที่มีอยู่ ให้กับสาธารณชนได้รับทราบ ถ้าเรารับทราบแล้วว่าความรักมันมีอยู่ทุกคนทุกแห่ง คนทุกคนมีความรักอยู่ในตัว ถ้าเราสามารถส่งผ่านความรักตรงนี้ไปได้ มันจะสามารถสร้างมิติใหม่ ๆ อะไรให้เกิดขึ้นอีกมากมาย แม้จะขายของแม้จะรักกันแม้จะทำอะไรหลายๆอย่างกัน ความรักจะช่วยหล่อหลอมเลี้ยงดูสิ่งต่างๆนี้ไปด้วยกันได้ เพราะนั้นความร่วมมือครั้งนี้ของมายาโปของคุณปอยของพวกผมทุกคน เราจะช่วยกันส่งเสริม ส่งความรักความฝันของเราให้กับพี่น้องแล้วช่วยกันเอาความรักความฝันของเรานั้นทำให้เกิดประโยชน์ประเทศชาติได้อย่างดีที่สุดนี่คือจุดบทสรุปของการมาร่วมมือกันครั้งนี้อย่างสำคัญ โอเคนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณครับ ติดตามต่อไปนะครับ นอกจากซีรีส์วายอาจจะมีซีรีส์ยูริต่อนะ